สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MadamCat Tarot นะคะ อ่านไพ่กับมาดามแมวค่ะ วันนี้มาดามจะมาทำ random นะคะ ด้วยไพ่ข้อความ Doodle Tarot นะคะ ของคุณ Magical Library นะคะ เป็นไพ่ที่เหมือน Take Short Note นะคะนะเนี่ย ตัวไพ่จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกใบเลยนะคะ เป็นเรื่องราวของการ short note นะคะ เขียนชื่อไพ่แล้วก็ short note ความหมายของไพ่นะคะ ลงไปในตัวข้อความเลยนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่หัดอ่านไพ่ทาโร่นะคะ ถ้าคุณขี้เกียจจำความหมายของไพ่คุณสามารถใช้ไพ่ชุดนี้ได้โดยที่คุณแค่อ่านภาษาอังกฤษแล้วแปลภาษาอังกฤษเป็นแค่นั้นเองนะคะ เป็นไพ่ที่ใช้งานง่ายเลย วันนี้มาดามเอามาใช้ทำ random นะคะ เพื่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก่อนหน้านี้มาดามก็เคยนะคะ เคยใช้ไพ่น้องดูเดิลนะคะ อยู่ช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็เลิกใช้ไปไม่ใช่เพราะว่าน้องไม่ดีหรืออะไรนะคะ มาดามลืมน้องค่ะ เก็บไว้ในตู้นะคะ แล้วก็ลืมเอาน้องออกมาใช้นะคะ วันนี้น้องก็โผล่ตัวออกมานะคะ ด้วยความรู้สึกว่าคงอยากจะให้มาดามใช้น้องแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดามเอามาทำอ่า ขอโทษนะคะ ช่วงนี้มาดามแบบจมูกไม่ค่อยดี คัดจมูกนิดนึง เป็น allergy แล้วยิ่งวันนี้จุดเทียนนะคะ หนักกว่าเดิมอีกค่ะนะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ Random Story จะเป็นเรื่องราวของใครค่ะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดามสับไพ่ก่อนนะคะ อุ้ยไพ่กระเด็น แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวมาดามจะเลือกเอามาแค่ครึ่งเดียวนะคะ เริ่มการอ่านไพ่ Random Story ในวันนี้ค่ะ โอ้ my god วันนี้เรื่องราวสตอรี่นะคะ น่าจะหนักหน่วงนิดนึงนะคะ อ่ะ วันนี้เราเจอคนที่นิ่งเงียบในความสัมพันธ์เงียบจริงๆ เงียบแบบเป็นป่าช้าเลยนะ เงียบเหมือนเขาไม่รักเราแล้วนะคะ แต่มาดามบอกเลยนะคะ ดูจากหน้าไพ่สามใบนี้เขาไม่ได้เงียบเพราะไม่ได้รักคุณ เขาเงียบเพราะเขารักคุณ แต่เขาไม่สามารถแสดงตัวตนหรือแสดงออกได้ เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณมีเจ้าของแล้วนะคะ อ่ะ ฝั่งคุณมาดามมองว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจอยู่นะคะ คุณมองเขาไม่ออก คุณไม่แน่ใจ เขาดูนิ่ง เขาดูไม่แสดงออก ไม่หือไม่อือ ไม่อะไรกับเราเลยนะคะ ถามคำอาจจะไม่ตอบ ถามหลายๆคำอาจจะตอบแค่หนึ่งคำ พูดด้วยก็ไม่หันมานะคะ พยายามทำหน้าหยิ่งๆมึนๆนะคะ เขาไม่หันมาหาคุณเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะชวนคุยกับเขาด้านไหนก็ตามนะคะ ชีวิตประจำวัน เรื่องทั่วไป เรื่องตลก เรื่องสนุก เรื่องทุกอย่างเลยนะคะ คืออย่าว่าแต่พยายามคุยด้านโรแมนติกเลยนะคะ แค่เรื่องธรรมดาสามัญก็ยากแล้วที่จะคุยกับเขา แล้วมาดามก็รู้สึกว่าคุณ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนใช้ energy ใช้พลังงานใช้อะไรไปกับเรื่องราวที่มันดูไร้สาระมากเลย แล้วเพื่อนๆก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะแบบฉันยังต้องพยายามต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเพื่อนๆรู้สึกแบบไปหางานทำดีไหม ไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้ไหมนะ พยายามตื้อเขาไปก็เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันจะมีประโยชน์อะไรเลย เพื่อนๆก็เลยรู้สึกว่าเออฉันไปทำงานดีกว่าไหมนะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ความจริงแล้วในความรู้สึกเขาจริงๆตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างรู้ตัวว่าเขาชอบคุณ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะแสดงความรู้สึกนี้ได้เลย มันเป็น High Priestess อะค่ะ มันเป็นความรักที่ต้องเก็บเป็นความลับนะคะ เขารัก Strength เขารักผู้หญิงนะใจเด็ดคนหนึ่งนะคะที่เก่งแล้วก็ดูแลตัวเองได้ ทำงานทำการเก่ง แล้วก็ไม่สนใจไม่จำเป็นจะต้องมีใครนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีคนของคุณแล้วก็ได้นะคะ มีสิงโตเป็นของคุณแล้ว แล้วก็คุณก็อยู่กับคนคนนั้น แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวของรักที่จืดชืดจืดจางไปนะคะ แล้วคุณก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวมากกว่าที่เป็นคนที่มีแฟนอะไรเงี้ยค่ะ คือคุณอาจจะผ่านความสัมพันธ์ที่เป็น long term relationship มาก่อน แล้วตอนนี้ความสัมพันธ์ก็จืดจางไปแล้ว หรือว่าคุณเองอาจจะเป็นแม่ม่ายนะคะ หรือพ่อม่ายนะคะ หรือว่าอะไรสักอย่างที่แบบมีเคยมีพันละพันธะผูกพันมาแล้วก็เลิกไปนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่พร้อมเลยที่จะแสดงความรู้สึกกับคุณ เพราะว่าทางสถานะของคุณอาจจะยังไม่เหมาะสมที่จะยังที่จะมีใครใหม่ในช่วงเวลานี้นะคะ หรือคุณอาจจะดูแบบอ่ามาดามไม่อยากจะใช้คำว่าดูมี มีตำหนิหรืออะไรนะคะ ไม่ใช่นะคะ เอาเป็นว่าเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถแสดงความรู้สึกให้กับคุณได้ละกัน อันนี้คือเรื่องราวเริ่มต้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องราวของคุณและไม่อยากฟังต่อปิดคลิปได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นเรื่องของคุณนะคะ ฟังต่อได้นะคะ ไม่ได้อะไรมาก มาดามเป็นคนอ่านไพ่ไม่ได้รุนแรงโหดร้ายอะไรนะคะ มันเป็นอ่านไพ่แบบ general reading นะจ๊ะ อ่ะต่อค่ะ เขาเคยนะคะ เคยมีช่วงเวลาที่เขาอยากจะเข้ามาคุยกับคุณ แสดงความรู้สึกกับคุณนะคะ ในลักษณะที่แบบอยากจะบอกความรู้สึกของเขานะคะ แต่เขาไม่กล้านะคะ เขาเคยนะ เคยคิดนะคะ คุณก็เคยคิดเหมือนกันที่อยากจะพูดถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง คุณกับเขาจะเป็นยังไง เราควรจะทำยังไงนะคะ แล้วคุณก็เลิกล้มความตั้งใจไป เพราะคุณรู้สึกว่าพูดไปก็เท่านั้น พูดไปก็อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น หรือพูดไปก็อาจจะเป็นการชวนทะเลาะกันนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะ อืม ถ้า หรือว่าคุณอาจจะเดินเข้าไปละ พยายามจะคุยละ หรือทักเมสเสจไปแล้ว คุยไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เขาดูไม่ตอบ เขาดูนิ่ง เขาดูไม่อยากคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อนะคะ คุณเลยรู้สึกว่า เออ เขาคงปิดกั้น เขาคงไม่ได้ชอบเรา คุณก็เลย อ่า งั้นไม่คุยดีกว่านะ พอคุณไม่คุยกับเขานะคะ เขารู้สึกว่าอ่ะคุณ คุณคงไม่ได้มีใจให้กับเขา Tower นะคะ เขารู้สึกเหมือนถูก ถูก เอ่อ ความรู้สึกของเขาถูกทำลาย ทำร้าย ทำลาย อะไรเงี้ยค่ะ หรือพังทลายไป คือเขารู้สึกสิ้นหวังทันทีนะคะ ในขณะที่คุณเองรู้สึกว่าที่เขาเงียบไป ที่เขาไม่คุยกับคุณ เพราะว่าเขามี คนอื่น มีรักทางเลือก หรือว่า choice อื่นที่น่าจะดีกว่าคุณนะคะ เขาเลยไม่เลือกคุณ เขาไปเลือก choice อื่นนะคะ โอ้ มันเป็นความรู้สึกคนละเรื่องเลยนะ โอเค ใช่ คือหลังจากที่คุณเลิกล้มที่จะคุยหรือว่าจะพูดเรื่องความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไงดีต่อไปนะคะ แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า เออ แสดงว่าคุณคงไม่อดทนละ หรือว่าคุณคงไม่อยากมีความสัมพันธ์ต่อกับเขาละ คุณคงจะไปแล้ว เขาก็เลยไปเปิดใจคุยกับคนอื่นจริงนะคะ The World นะคะ เขาไปเปิดใจคุยกับสังคมใหม่ๆ กับโลกใหม่ๆ แต่ว่าอาจจะไม่เชิงแบบเป็นชู้สาวอะไรขนาดนั้น ไม่ได้จีบไปทั่วนะคะ เหมือนกับว่าเปิดหัวใจตัวเองอะค่ะ ว่าถ้าใครพร้อมเข้ามาเขาก็พร้อมที่จะคุยกับคนนั้น แต่ว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็เข้ามาด้วยเรื่องอื่นนะคะ จะเข้ามาด้วยเรื่องการงานทางสังคมเรื่องอื่นใดที่ไม่ได้เกี่ยวกับความรักโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ ในขณะที่เขาคุยยิ่งคุยกับคนอื่นน่ะ เขายิ่งคุยกับคนนั้นคนนี้คนโน้นที่เข้ามาคุยกับเขาใหม่ๆค่ะ เขายิ่งเริ่มรู้สึกได้ถึงความเป็น Empress ในตัวคุณนะคะ เขารู้สึกว่าทุกคนที่เข้ามาคุยกับเขาอ่ะ มันให้อารมณ์ที่แตกต่างกับตอนที่คุยกับคุณ และเขาก็รู้ใจตัวเองมาตั้งนานแล้วนะคะ ว่าเขาชอบคุณนะคะ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าที่เขาชอบคุณมันไม่ใช่ความรู้สึกเกินเลยไป หรือว่าเกินเบอร์ไป หรือว่าเขาเข้าใจผิด ไม่ใช่ เขาเข้าใจถูกแล้วนะคะ มันเป็นการตอกย้ำความรู้สึกของเขานั่นเองนะคะ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ace of Swords นะคะ อืม แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่ามันอยู่ในจุดที่มันยากที่จะกลับไป เริ่มจีบกันใหม่ หรือเริ่มความสัมพันธ์ในลักษณะที่ ขอคืนดี ขอคุยหน่อย ขออะไรเงี้ยค่ะ คือมันยากไปแล้ว คือมันไกลกันไปแล้ว เขาก็เลยรู้สึกว่า งั้นเขาก็พยายามไปสร้างมูลค่าของตัวเอง พัฒนาตัวเอง สร้าง สิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเอง เพื่อความ เขาอาจจะทำเพื่อหนึ่ง เพื่อ เพื่อตัวเองนั่นแหละค่ะ เพื่อที่ตัวเองจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ หรือว่าเขาอาจจะอยากจะสร้างโปรไฟล์ของตัวเองให้ดีขึ้น เพื่ออย่างน้อยคุณจะได้หันกลับไปมองเขา
ป๊าทำอะไร
นะ กลับมาต่อนะคะ ตะกี้ลูกชายมากวนนิดนึงนะคะ อ่า หลังจากที่เขาพยายามนะคะที่จะสร้างโปรไฟล์ตัวเองให้คุณหันกลับไปมองเขานะคะ ช่วงเวลานั้นคุณรู้สึกยังไงหรอ มาดามมองว่าคุณเองก็ยังอยากจะคุยกับเขานะคะ มันเหมือนกับว่าการเงียบไปในครั้งนี้เป็นอะไรที่มันไม่เคลียร์ คุณไม่ใช่คนที่จะแบบอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าไป move on ต่อในชีวิตโดยที่ยังหลงเหลือเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่มันไม่เคลียร์ค้างไว้อะค่ะ คุณเป็นคนที่แบบเอออะไร อะไรตัดได้ต้องตัดอะไรที่แบบเออ คุยได้ต้องคุยอะไรเงี้ยค่ะ คุณจะไม่ยอมปล่อยให้แบบมันกลายเป็นสีเทาๆเกรๆหรือว่าไม่แน่ใจในความสัมพันธ์หรือว่าเป็นเรื่องราวที่ เป็น สิ่งที่น่าพิศวงหรือสิ่งที่ไม่ได้รับคำตอบไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยนะคะ คุณคิดว่ามันมันยังต้องคุยกันนะ อืม เขาอะค่ะพยายามจะเข้ามาคุยกับคุณในลักษณะของ เขาน่าจะรอเวลานะ รอเวลาในการที่จะได้อ่ามีนัด สังสรรค์ปาร์ตี้นะคะ หรือการพูดคุยกันในวงสังคมอะค่ะ คุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่อยู่ในอ่าที่ทำงานเดียวกัน หรือว่าเป็นเพื่อนฝูงกันอะไรเงี้ยค่ะ เขารอเวลาที่จะได้คุยกันในฐานะที่มันมีการนัดหมาย มีวงปาร์ตี้ มีช่วงเวลาที่เพื่อนๆนะคะ รวมกลุ่มสังสรรค์กัน เขาก็เลยมองว่าเออมันน่าจะมีโอกาสที่จะได้คุยกันในช่วงนั้น ในขณะที่คุณเองกลับอยากคุยกับเขาสองต่อสองนะคะ อืม คุณรู้สึกว่าถ้าจะคุยให้เคลียร์ค่ะ มันไม่ใช่ลักษณะที่เป็นการนัดหมายแบบคุยกันแบบเป็นเพื่อนเพื่อนฝูงปาร์ตี้อะไรเงี้ย มัน มันไม่ได้นะคะ คุณ คุณอยากคุยกับเขาแบบสองต่อสองอะค่ะ อืม มีกันแค่สองคนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามาดามมองว่าคุณยังรักเขาอยู่นะ มันมีสองถ้วยขึ้นมา เขารักคุณไหมก็รักคุณอยู่นะคะ แต่ว่า เขาไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไง เพราะว่ามันอยู่ในระยะทางที่ค่อนข้างไกลกัน หรือว่าตอนนี้เพื่อนๆอาจจะอยู่ในวงสังคมที่แตกต่างจากเขาไปแล้วนะคะ Ten of Cups นะคะ เขายังมีความรู้สึกกับคุณเยอะเลยนะ เอ่อ หลังจากที่เขาได้ไปเปิดหัวใจตัวเองให้ใครหลายๆคนเข้ามาในชีวิตเขานะคะ เขาเองรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าตอนที่อยู่กับคุณมันมีความรู้สึกแบบ มันสมบูรณ์แบบกว่านี้ มันเติมเต็มกันและกันมากกว่านี้ คุณเข้าใจเขามากกว่าคนอื่นนะคะ มีการเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่าที่เขาเคยได้รับมาใน ในตอนที่เขาพยายามไปเปิดใจหาคนอื่นนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเออมัน เขาไม่อยากเสียคุณไปนะคะ เขายังอยากจะ มีคุณนะคะ อยู่ในชีวิตของเขานะคะ สี่เหรียญคือสิ่งที่เขาหวงแหนนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นของมีค่าในเวลาที่เขาเกือบเสียไปแล้วก็ แต่เขายังรู้สึกว่าตอนนี้ยังเขายังไม่ได้เสียคุณไปนะ เขายังรู้สึกว่าคุณยังอยู่ในรัศมีที่เขาจะสามารถเอื้อมถึงและสามารถที่จะคว้ากลับมาได้นะคะ เขาก็พยายามทำตัวให้คุณ หันไปมองค่ะ เหมือนกำลังคนคนกำลังหาแสงอะค่ะนะ ตอนนี้เขามีลักษณะแบบนั้นเลยนะคะ พยายามทำตัวหาแสงอะค่ะ เพื่อให้คุณมองเห็นเขานะคะ แต่ถามว่าคุณมองเห็นเขาไหม มาดามคิดว่าคุณมองเห็น แต่บางทีเพราะว่าความรู้สึกไม่ดีในอดีตที่ตอนที่เขาปิดกั้นคุณ เขาดูเงียบดูตึงกับคุณ ทั้งๆที่เขาเองก็มีความรู้สึกกับคุณนะคะ มันเป็นเหมือนกับเป็นบาดแผลในใจอะค่ะ แล้วเขา แล้วคุณก็รู้สึกว่าเออไม่ต้องการนะคะ ไม่ต้องการที่จะมองเห็นแสงสว่างในตัวเขา ไม่ต้องการจะมองเห็นการเรียกร้องจากตัวเขาอย่างนั้นนะคะ เขาอาจจะพยายาม show off อะไรสักอย่างหนึ่งในที่ทำงาน พยายาม show off อะไรสักอย่างหนึ่งใน Facebook ของเขา เพื่อให้คุณหันไปมองนะคะ เขาอาจจะลง story รัวๆนะคะ หรือว่า story เรื่องราวที่ คุณน่าจะสนใจอะไรเงี้ยค่ะ ถามว่าคุณมองไหม คุณก็เห็นแต่คุณไม่กดเข้าไปดู เพราะว่าคุณรู้สึกว่า อดีตก่อนหน้านี้มันเป็นเหมือนแบบเป็นบาดแผลหรือว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วคุณไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้นซ้ำอีกนะคะ คุณไม่รู้ว่าเขาชอบคุณนะคะ คุณแค่มีความรู้สึกว่าเขาเทคุณไป เพราะว่าเขาน่าจะชอบคนอื่นมากกว่านะอืม Queen of Swords นะคะ พอคุณไม่ดู story ของเขาไม่สนใจ Facebook ของเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณน่าจะตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้วนะคะ ในขณะที่คุณรู้สึกว่าเออถ้าเรื่องราว เหล่านี้มันเป็นปัญหาในชีวิตของคุณนะคะ คุณก็จะเออเฉยๆ พยายามทำตัวแบบ นิ่งนะคะ นิ่งไปตามกระแสน้ำ แล้วก็ค่อยๆ move on นะคะ ไปในอนาคตของคุณนะคะ คือคุณคุณรู้ว่าถ้าเรื่องราวระหว่างเขากับคุณมันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic คุณก็เลือกที่จะปล่อย ปล่อยให้มันเป็นไปตาม กฎแห่งกรรมอะไรของมันเนี่ยค่ะ แล้วก็คุณก็ปล่อยมันไปนะคะ คุณไม่พยายามวิ่งตามเขา มาดามมองว่าคุณไม่พยายามวิ่งตามเขานะคะ ในขณะที่เขาก็รู้สึกว่าคุณตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้วนะ Judgment Four of Cups นะคะ มันจะมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดึงคุณกับเขากลับเข้ามาในวนลูปกันนะคะ Judgment คือการกลับมาคุยกันของคนเก่าๆนะคะ ที่เคยมี ภาระพันธะผูกพันกันมาก่อนนะคะ มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องกลับไปคุยกับเขาอีกนะคะ แล้วมันจะมีการพูดคุยนะคะ ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ถึงสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณไม่พอใจ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเออหันหลังให้กับเขาอะค่ะ คุณจะได้บอกเขาว่าทำไมคุณหันหลังให้กับเขาในตอนนั้นนะคะ มาดามมองว่าเองว่าเขาเองก็ clarity นะคะ เขาก็จะชี้แจงว่าทำไมตอนนั้นเขาถึงไม่บอกว่าชอบคุณ Six of Pentacles Nine of Swords นะคะ อืม คุณจะได้เล่านะคะ ให้เขาฟังว่าตั้งแต่มีปัญหากัน ตั้งแต่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันนะคะ คุณนอนไม่หลับ คุณเป็นโรคนอนไม่หลับ แล้วก็ออกอาการซึมเศร้านะคะ ในขณะที่ตัวเขาเองนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังว่าเขาอะต้องการให้คุณอะเข้ามาคุยกับเขามากๆเลย ต้องการให้คุณมา กลับมาดูแล กลับมาแสดงออกกับเขาเหมือนกับแต่ก่อนนะคะ Nine of Cups Ace of Pentacles นะคะ อืม เขาน่าจะมาขอโอกาสกับคุณนะคะ และมาดามมองว่าคุณจะให้โอกาสกับเขานะคะ แต่ว่าคุณเองอาจจะให้โอกาสกับเขาในลักษณะที่คุณจะเซฟตัวเองนะ ในรอบนี้ มาดามมองว่าคุณจะไม่ได้เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะคะ คุณอาจจะพยายามให้เขาอ่าลดความเป็นคนที่มีอีโก้ หรือว่าลดความเป็นคนมั่นหน้ามั่นตานะคะ มากกว่าเดิมนะอ่าให้ลดลดความเป็นเขาให้ให้น้อยลงและเพิ่มความเป็นคนเอาใจใส่คุณให้มากขึ้นประมาณนั้น เด็กเหรียญนะคะ แล้วก็เด็กดาบนะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาจะได้เริ่มความสัมพันธ์กันใหม่ในลักษณะของ อ่าความรักแบบระยะเริ่มต้นนะคะอืมคนหนึ่งก็จะให้ความมั่นคงที่มากขึ้น เขาน่าจะให้ความมั่นคงกับคุณมากขึ้น ส่วนคุณเองก็จะให้ความรู้สึกดีๆกับเขาอะค่ะ ในลักษณะที่ playfulness มากขึ้น ในลักษณะที่แบบ สนุกสนานกันมากกว่านี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานี่น่าจะยังไม่จบนะคะ มันมีลักษณะของการไปต่อ มันเห็นลางๆเลือนๆมาตั้งแต่ Judgment แล้ว แสดงว่าคุณกับเขาน่าจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกัน ในลักษณะของคนที่เป็นวงเพื่อนฝูงเดียวกันนะคะ เขาน่าจะเข้ามาขอโอกาสใหม่กับคุณ โดยที่คุณเองก็ยื่นโอกาสมอบโอกาสนี้ให้กับเขา แต่รอบนี้คุณน่าจะยื่นข้อเสนอนะคะ มาดามมองว่าคุณจะมีการยื่นข้อเสนอ โดยที่อาจจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับเขาว่าเขาลดความ อีโก้ของเขาลงนะคะ แล้วก็ ให้แสดงตัวอะไรก็ตามที่ทำให้เขาให้คุณนะคะมั่นใจว่ารอบนี้นะคะ เขาน่าจะ ไม่กล้ากลัวหรือถอยหนีไปอีกนะคะ ให้เขา มีความ confidence มีความมั่นใจในความสัมพันธ์มากกว่านี้นะคะ เขาต้องมีความแมนกว่านี้นะคะ ถ้าเขาจะเข้ามาหาคุณมาดามได้ความรู้สึกประมาณนี้เลยนะคะ รอบนี้จะมาแบบกล้าๆกลัวๆไม่ได้นะคะ ในขณะที่คุณเองก็ต้องอ่ามีความชัดเจนกับเขามากกว่านี้ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยมีความสัมพันธ์หรือว่าเคยมี คนรักมาก่อนนะคะ แล้วคนนั้นยังไม่ได้จบหรือยังไม่มีอะไรที่มันเคลียร์มาก่อนนะคะ มาดามคิดว่าตัวคุณเองจะไปเคลียร์กับความสัมพันธ์เก่าของคุณนะคะ แล้วก็จะได้มาเพิ่ม passion เพิ่มความสัมพันธ์ เพิ่มความรู้สึกกับ คนคนนี้นะคะ โดยที่รอบนี้จะได้มีการ commitment กัน อือฮึ ใช่ มันมีเรื่องของรักตัวเลือกรักทางเลือกนะคะ มันต้องให้เหตุการณ์ตรงนี้จบไปก่อนนะคะ รักตัวเลือกรักทางเลือก ไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์นี้จะมีอาการแบบ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไป มาดามมองว่ากองนี้ Random วันนี้นะคะ เคยเกิดเรื่องราวแบบนี้มาก่อน เขาเคยเงียบนะคะ แล้วเขาก็ไม่แสดงออก เขาไม่พูด คุณเองก็งง มาดามมองว่าตอนแรกอะคุณไม่ได้ตั้งใจว่าเขาอะจะเข้ามา อ่าโรแมนติกหรือต้องการจะมาเป็นคนรักอะไรกับคุณ คิดว่านะ ตอนแรกคิดว่าน่าจะคุยกันในลักษณะคนที่รู้จักกันแบบ รู้จักกันดีๆ รู้จักกันมาระยะหนึ่งอะค่ะนะ แล้วก็พอมีความรู้สึกเกิดขึ้นในใจนะ สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเออตอนนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เวลาที่จะมาแสดงออกอย่างนี้ ก็มีการเดินออกจากความสัมพันธ์หันหลังไปนะคะ หลายรอบแล้ว การเป็นอย่างนี้ทำให้คุณไม่แน่ใจและก็ลังเลในความรู้สึกของเขานะคะ รอบนี้เขาน่าจะให้ความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตัวเขาจะเป็น Emperor มากขึ้นนะคะ เขาก็น่าจะมีความแมนขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ เหตุผลมากกว่าเดิมนะคะ ไม่ใช่แบบเอะอะก็งอน เอะอะก็เงียบนะ ตัวคุณเองก็ ก็จะลดความ ความกดดันนะคะ ในตัวเขาลงนะคะ ให้ความมีอิสระต่อกันมากขึ้น คุณอาจจะต้องการ คอมมิตเมนต์ ก็จริง แต่ว่าเป็นลักษณะที่ไม่ยึดติดซึ่งกันและกันจนเกินไปนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีอิสระที่จะใช้ชีวิต มีอิสระที่จะไปทำอะไรก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะ อ่า ไปกันได้นะคะ แบบไม่ติดปัญหาอีก เพราะมาดามมองว่ากองนี้ Random วันนี้น่าจะเคยเกิดปัญหาเข้าๆออกๆในความสัมพันธ์มาหลายรอบแล้วนะคะ คุณสองคนจะร่วมมือกัน Three of Wands นะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะ ไปด้วยกันต่อในอนาคตได้นะคะ เป็น long term long distance นะคะ long term relationship ได้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาได้ มันเติบโตขึ้นไปได้นะคะ มีความสนุกสนานต่อการมีการแสดงออกถึงความรู้สึกต่อกัน มีการพูดคำว่ารักนะคะ มีการแสดงความรู้สึกให้อีกฝ่ายได้รับทราบนะคะ อืม เพราะว่า เคยมีประสบการณ์มาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะที่เขาเงียบไปเพราะเขาไม่กล้าที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกให้กับคุณนะคะ มันทำให้เกิดการเจ็บปวด เขาเองก็สูญเสีย คุณเองก็เจ็บ มันเป็น trauma มันเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากให้เกิดเรื่องราวแบบนี้อีก เพราะเขารู้แล้วว่าปัญหาในความสัมพันธ์นั้นมันเกิดจากการเงียบ เกิดจากการพยายามมีความลับ อืม พยายามมีความลับ การไม่พูด การไม่บอก การไม่แสดงออก การทำให้อีกฝ่ายคิดไปเองนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันไปไม่ได้นะคะ คุณเองก็นิ่งไม่บอกไม่กล่าวนะคะ ว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ตอนนี้คุณโสดไหม คุณพร้อมมีใครหรือยัง คนเก่าคุณเคลียร์ไปแล้วหรือยัง อะไรเงี้ยค่ะ คุณก็นิ่ง ฝั่งเขาก็เงียบ ถึงชอบก็ไม่พูดนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็ปล่อยให้เวลาเป็นไปจนความรู้สึกมันกัดกร่อนในหัวใจ กว่าจะรู้ตัวว่ารัก กว่าจะรู้ตัวว่าเสียไปไม่ได้ กว่าจะรู้ตัวว่าควรจะไขว่คว้าอีกฝ่ายมากขึ้น ก็เกือบจะสายไป รอบนี้น่าจะมีการแก้ตัวที่ดีกว่าเดิมนะคะ ความลับจะไม่มีอีกแล้วนะคะ มันจะมี The Sun มาแทนที่ Seven of Swords นะคะ ปัญหาเก่าๆที่เคยเป็นประสบการณ์ในอดีตจะถูกเก็บไว้นำมาใช้นะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เจอปัญหาแบบเดิมๆอีกนะคะ คุณสองคนจะเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น จะมีความใจเย็นมากขึ้น รับฟังอีกฝ่ายมากขึ้น แล้วก็พยายามเข้าใจอีกฝ่ายมากขึ้นนะคะ พยายามให้ความรักและรับความรักนะพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปจะไม่ใช่ความรักที่ให้แต่ฝ่ายเดียวนะคะ จะมีการให้และรับที่ ไปด้วยกันนะ ความสัมพันธ์จะสมดุลมากขึ้นนะคะอ่ะหมดแล้วนะคะ ไม่มีไพ่เหลือแล้วนะจ๊ะ จบแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่าตรงประเด็นนะคะ อันนี้มาดามไม่แน่ใจว่ามาดามดูเรื่องสตอรี่นี้ผิดไปไหมนะคะ แต่ว่ามีเรื่องราวของ Third Party นะคะ ไม่แน่ใจว่าเกิดในฝ่ายไหนนะคะ มันมีความรักในความสัมพันธ์ แต่ว่าไม่สามารถแสดงออกได้ ไม่สามารถบอกความรู้สึกได้ High Priestess มาตัวแรกเลยนะคะ นิ่งเงียบบอกว่ารักก็ไม่ได้ เพราะอีกฝ่ายมีสองคน Two of Pentacles นะคะ พลังงานสลับกันได้ คุณสามารถสลับกันได้นะคะอ่า story ประมาณนี้ แต่จบด้วย King of Cups กับ Seven of Swords ที่น่าจะเป็น ตัวปัญหาค่ะ ตัวปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้ ถ้าแก้ไข Seven of Swords นะคะ ความลับในความสัมพันธ์หรือการซ่อนเร้นเรื่องราวที่ไม่ได้เปิดเผยให้ฝ่ายรู้นะคะ ถ้าเกิดตัดสิ่งนี้ออกไปได้นะคะ ความสัมพันธ์ก็จะเป็นแบบ King of Cups นะคะ ความรักที่ค่อนข้างที่จะหนักแน่นสมบูรณ์และมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้ในวันนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะคะ ในการเอาไปใช้ในความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แม่